ยังไงก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์และกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเข้ามาติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y ทู เค วิบากบ้านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับ อันนี้ผมจะไม่ตัดนะฮะผมจะใช้ขั้วตัวนี้ให้คงสภาพเดิมนะครับสีดำก็คือสายกาวนะฮะสีแดง สายไฟท้ายนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y ทู เค วิบากบ้านทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะแค่จะมาทำคลิปเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือการติดตั้งนะครับต่อไฟท้ายนะครับไฟ แอล อี ดี นะนะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับลักษณะแบบนี้นะฮะจะมีหลายรูปแบบนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบแถบนะฮะ อ่านะครับแบบแถบแบบนี้จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวามาเรียบร้อยนะครับและไฟเบรกไฟท้ายเรียบร้อยนะครับแต่ในที่นี้ผมจะต่อ รวบให้เป็นไฟท้ายอย่างเดียวนะครับ
Okay.
เพื่อใช้งาน อเนกประสงค์นะครับในเวลากลางคืนนะครับในยามวิกาลนะเพิ่มความ safety นะครับในความปลอดภัยนะในการขับขี่ ไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์และกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเข้ามาติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y ทู เค วิบากบ้านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับ มา มาดูกันเลยนะฮะอ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะ สำหรับชุดไฟนะครับต้องเป็นชุดไฟเดิมที่ทำการปั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆเวฟหรือ Honda Sonic Honda Dash Tena อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับสวงสเมัทนะฮะ อ่าเราต้องมาดูที่ขั้วไฟท้ายนะฮะอ่าชุดขั้วไฟท้ายไฟเลี้ยวนะ นี่ก็คือชุดขั้วไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับจะทำอย่างไรถึงจะรู้ว่าสายเส้นไหนนะฮะเป็นสายสำหรับไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับไม่ยากนะฮะมา จุดที่จะทำให้เรารู้ว่าขั้วสายไฟไหนคือไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับก็ให้มาดูนะฮะขั้วเดิมที่เราทำการถอดออกไปนะครับก็คือชุดไฟท้ายนั่นเองนะครับอ่าไม่ต้องเสียเวลาไปดูนะฮะ อ่านี่ก็คือ ปลั๊กนะครับอ่าปลั๊กไฟสำหรับเสียบเข้าขั้ว ไฟตัวผู้เมื่อกี้นะครับผมเรียกตัวผู้แล้วกันอันนี้เป็นตัวเมียลักษณะเป็นตัวเมียนะครับเป็นปลอกสวมเข้าไปนะครับก็คือเป็นตัวเมียแล้วกันปลั๊กฝั่งตัวเมียนะฮะ อ่านะครับ
Okay.
อ่าก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อมาเสียบกับ ปลั๊กตัวผู้นะครับอ่าแบบนี้นะ นะฮะ จุดสังเกตง่ายๆนะครับก็คือเราก็มาดูแค่ขั้วไฟ ท้ายนะฮะสีของสายไฟที่เข้ามาขั้วไฟท้ายนะครับก็จะมีสีเหลือง สีเขียว นะครับอ่าดูดีๆนะมันจะมีคาด อ่าคาดเขียวเหลืองนะครับอันนี้จะเป็นเขียวล้วนนะฮะอ่าเขียวล้วนนี่จะเป็นกาวนะครับอ่าสายกาวนะ
Okay.
และ สองเส้นนี้จะเป็นไฟนะฮะโอเคนะครับครับสีเขียวที่มีคาดเหลืองจะเป็นไฟเบรกนะฮะ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วสีที่ จะ ส่องสำหรับไฟชุดไฟส่องแสงสว่างจะเป็นสีทึบนะฮะไฟสีเหลืองนะครับเหลืองทึบ เหลืองทึบจะเป็นไฟท้ายนะครับเมื่อเปิดไฟหน้าไฟท้ายก็จะติดนะครับดังนั้นเราสีที่เราจะใช้สองเส้นก็คือสีเหลือง และสีเขียวล้วนนะครับเหลืองล้วนเขียวล้วนโอเคเริ่มกันเลยนะฮะ อ่ะและก่อนจะทำการเริ่มนะครับ ผมก็ขอฝากคลิปนะในการปั้นนะครับ Honda Sonic ตัดเชื่อมโครงใส่ชุดสี ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี นะฮะอ่า Honda Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะตัดเชื่อมโครงใส่ชุดสี ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบ นะฮะติดตามชมบนแถบสีขาวที่เลื่อนมานะครับผมอ่ากดเข้า playlist ไว้เลยนะฮะกดไว้ตอนนี้เลยนะแล้วจบคลิปนี้ก็กลับไปย้อนชมนะครับ ขั้วไฟที่ผมจะใช้นะครับก็คือสีเหลืองและสีเขียวนะครับก็คือสองเส้นนี้นะชัดเจนนะครับเหลืองและเขียวล้วนนะฮะอ่าจะไม่มีแถบใดๆนะฮะ
Okay.
โอเควิธีการเอาสายออกมานะฮะผมจะไม่ทำการตัดนะอันนี้ผมจะไม่ตัดนะฮะผมจะใช้ขั้วตัวนี้ให้คงสภาพเดิมนะครับ ทำอย่างไรนะฮะเริ่มกันเลยนะครับอ่าใช้เหล็กแหลมแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเหล็กซี่ลวดเก่านะครับเหล็กซี่ลวดเก่านะทำการเจียให้แหลมลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเค อ่าแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ช่องตรงนี้นะครับเขาจะเป็นบ่าเป็นเขี้ยวล็อกไว้นะครับเสียบเข้าไปเลยนะฮะอ่าเสียบเข้าไป อ่าเสียบเข้าไปแล้วออกแรงงัดๆนิดนึงนะฮะ อ่าสองเส้นนี้ โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวมันเป็นเป็นลักษณะเขี้ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะอ่าผมใช้ภาษาส่วนบุคคลนะฮะใครจะเรียกยังไงก็ไม่ทราบนะครับผมเรียกเขี้ยวแล้วกัน อ่าโอเคอ่าถอดมาเลยนะฮะ อ่า หนึ่งเส้นสองเส้นอ่าเห็นไหมครับ นี่นะครับอ่าตรงนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเป็นเขี้ยวแบบนี้นะฮะลักษณะออกมาแบบนี้ นะครับ อ่าเพื่อเกาะกับ ปลั๊กตัวนี้นะฮะ อ่าเมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วเราก็งัดไว้ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับให้มันอ้าออกมานะฮะโอเค เพื่อสวมเข้าไปแล้วก็ล็อกไว้นะฮะ เดี๋ยวจะลืมอ่างัดออกมาไว้ทั้งสองอันนะครับต่อไปนะครับ ก็ใช้ขั้วไฟนะฮะอ่าขั้วไฟอ่าขั้วสายไฟ ของไฟ แอล อี ดี เส้นนี้นะฮะสีที่ขั้วสายไฟแบบนี้นะครับรุ่นนี้เขาจะมีอยู่ห้าเส้นนะครับ สีดำก็คือสายกาวนะฮะสีแดง สายไฟท้ายนะครับอ่าสายไฟท้ายนะสีแดงนะครับ สี ขาวจะเป็นไฟเบรกนะครับ สีเขียวและสีเหลืองจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะประมาณนี้นะแต่สามเส้นนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ชุดไฟเลี้ยวไฟเบรก ตัดออกไปนะฮะอ่าผมจะใช้แค่ไฟท้าย คือสองเส้นนี้สีแดงและสีดำนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ทำการเก็บนะฮะเก็บ สายไฟสามเส้นนี้นะครับโดยใช้ท่อหดนะฮะอ่าท่อหดนะเก็บไว้ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าเก็บไว้นะฮะแบบนี้ โอเคให้ดูเรียบร้อยนะครับผม อ่าต่อไปนะฮะ ก็ทำการต่อนะครับ อ่าเส้นสีแดงเข้ากับสีเหลืองนะครับสีดำเข้ากับสีเขียว นะฮะ ดำกาวแดงไฟโอเค อ่าต่อเข้าไปเลยนะฮะ อ่านะครับผมต่อให้ได้ลักษณะแบบนี้นะฮะอ่าแบบนี้นะ
Okay.
นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ อ่าสีเขียวก็อยู่ตรงกลางตรงนี้ฮะ เสียบให้เขี้ยวตำแหน่งเขี้ยวเขาไปอยู่ในลักษณะเดิมที่เราถอดออกมานะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะฮะโอเคเดี๋ยวจะไปทำการทดสอบก่อนนะ ว่าจะติดหรือไม่นะครับ ต่อไปเราก็ทำการเดินนะฮะเดินเราจะไปติดตั้งไว้ในจุดไหนนะครับเราก็ทำการเดินสายไฟเข้าไปนะครับไฟ แอล อี ดี รุ่นนี้นะเขาจะมี กาวสองหน้านะครับ สาม เอ็ม ติดด้านหลังมาให้ด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเบื้องต้นในการยึดติดจุดที่เราจะติดก่อนนะครับอ่าก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับพอติดได้ตำแหน่งแล้วเราก็ใช้ cable tie รัดอีกทีหนึ่งนะครับโอเคลุยเลย
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show Up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
นะครับและกดกระดิ่งหลังเข้ามาติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y ทู เค วิบากบ้านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับ ฝากกดรับชมนะครับคลิปรวมปั้นต่างๆนะฮะ คลิปรวม Enduro นะครับและกิจกรรมต่างๆสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Now I gotta say goodbye.